Jnpracing สวัสดีครับ อยู่กับท่อชาญสปีดเหมือนเดิม มีสินค้ามาใหม่นะครับ คือท่ออันนี้จะเป็น สกูปปี้ i นะครับ ใส่ได้ทุกปี กับ ZoomerX นะครับ Zoomer อันนี้มันจะเป็นเดือยของ ZoomerX นะ เอาไว้ติดกับบังโคลนหลังนะครับ แต่ว่าใส่ Scoopy-i ได้นะครับ ถ้าของ ZoomerX มันจะมีแผ่น เขาเรียกว่าอะไร เหล็กยึดกับบังโคลนหลังมาด้วยนะครับอ่าส่วนอันนี้ที่เอามาให้ดูเป็นของสกูปปี้นะครับ ข้อนะครับ ยี่สิบห้าออกสามสิบสองนะครับ อันนี้ของ Mio Fino ตัวเก่านะครับ เก Fino เกน้ำมันรวมนะครับ ไม่ใช่เกน้ำมันแยก Mio ไม่มี arm Fino ไม่มี arm นะครับ ใส่ได้ คอยี่สิบห้าออกสามสิบสองครับ ตอนแรกที่มานะครับ มันจะเป็นไส้ตะแกรงล้วนนะครับ มันจะเป็นไส้ตะแกรงล้วน ส่วนตอนนี้จะเป็น แป๊บตะแกรงครับ เป็นแป๊บตะแกรงเหมือนกัน รีวิวเสียงฟังที่ท้ายคลิปเดี๋ยวผมตัดต่อให้นะครับ ไส้แป๊บตะแกรงนะครับ จุกนอก ห้าสิบเอ็ด มิลนะครับ จุกนอก ห้าสิบเอ็ด มิล จุกในนะครับ นี่จะมีจุกใน อันนี้เป็น สามสิบแปด มิลนะครับผม มีของพร้อมส่งครับ เป็นงานโฉมใหม่ ป้ายโลโก้ใหม่ทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวไปฟังรีวิวเสียงกันนะครับ สนใจก็สั่งตรงนี้ได้เลยนะครับผม ไป